สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามห้องสี่ค่ะ
วันนี้พวกเราภูมิใจนำเสนอโครงงานคุณธรรม จัดทำโดยกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่
เรื่องห้องเรียนสะอาดเพราะมีความรับผิดชอบค่ะ
สาเหตุที่พวกเราเลือกทำโครงงานคุณธรรมเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าภายในห้องเรียนมีโต๊ะเก้าอี้ที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มักมีขยะตามบริเวณพื้นค่อนข้างมาก และจะโดนครูที่ปรึกษาตำหนิบ่อยครั้ง การทำเวรของพวกเราก็มีปัญหาค่ะ เนื่องจากเพื่อนๆบางคนมาโรงเรียนสาย หรือบางคนไม่มาทำเวรเลยจากการตรวจเวรค่ะ
พวกเราจึงอยากแก้ไขปัญหาเหล่านี้ อยากให้ห้องเรียนสะอาด โดยการประชุมปรึกษากัน โดยการให้นักเรียนแต่ละคนออกมาเขียนข้อตกลงกันบนในกระดาน และช่วยกันคิดวิเคราะห์สาเหตุปัญหา พวกเราจึงพบว่า ถ้าหากเรามีความรับผิดชอบในแต่ละบุคคล มันก็จะส่งผลดีมากต่อส่วนรวม นั่นคือห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงทำโครงงานคุณธรรมเรื่องห้องเรียนสะอาดเพราะมีความรับผิดชอบค่ะ
พวกเราจัดเวรเป็นกลุ่ม เลือกหัวหน้า รองหัวหน้า และช่วยกันคิดถึงหน้าที่ในการทำความสะอาดภายในห้อง และไปขอคำแนะนำจากครูที่ปรึกษาจัดทำตารางเวร ในแต่ละกลุ่มพูดคุยถึงแนวปฏิบัติข้อตกลงร่วมกัน และพวกเราตกลงกันว่าทำเวรเสร็จเมื่อห้องสะอาดกลับบ้านพร้อมกัน การตรวจเวร หัวหน้าเวรทำการตรวจเวรในสมุดบันทึกการตรวจเวรและถ่ายวิดีโอ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบห้องเรียน สมุดบันทึกเวร และวิดีโอในทุกๆวัน จากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจคือคำชมของครูหลายท่าน และรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมห้องเรียนสะอาดสวยด้วยมือเรา
เด็กชายภูมิรินทร์ทำหน้าที่อ่าจัดโต๊ะครับ เด็กหญิงพิรดาทำหน้าที่ลบกระดานแล้วก็เขียนวันที่ครับ เด็กหญิงทิติมาทำหน้าที่ถูพื้นครับ
ความรู้สึกในการทำโครงงานคุณธรรม เรื่องห้องเรียนสะอาดเพราะความรับผิดชอบ ผมรู้สึกว่าผมได้รับการฝึกความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น และได้เห็นความสามัคคีของเพื่อนๆในห้อง
หนูรู้สึกว่าการที่เราช่วยกันทำเวรทำให้หนูได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ อย่างเช่น ความรับผิดชอบของแต่ละกลุ่ม ความสามัคคีของนักเรียน และความมีน้ำใจที่พวกเราคอยช่วยเหลือกันค่ะ รวมถึงการมีจิตอาสาด้วย
ความรู้สึกของหนูก็คือ ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวระดับไหน ทุกคนก็ต้องทำเวรร่วมกัน และยังเสริมสร้างความสามัคคีกันอีกด้วยค่ะ
อีกทั้งการที่พวกเรามีความรับผิดชอบต่อตนเองและต่อผู้อื่น
ส่งผลให้เรามีน้ำใจ
และมีจิตอาสาอีกด้วยครับ
ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราคือ
น้ำใจดี
มีจิตอาสา
มีความรับผิดชอบ
ขอขอบคุณครูที่ปรึกษาครูทิพวรินทร์จงประดิษฐ์นันท์ที่คอยให้คำปรึกษาเรามาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยค่ะ